ส่วนทางด้านโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกุลได้จัดฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยการจราจรและป้องกันอุบัติเหตุภายในโรงเรียนค่ะ ที่โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกุล นายพรสวัสดิ์นนทามาศรองผู้อำนวยการโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกุลได้เปิดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนพร้อมด้วยนายภาคภูมิรักษาสุวรรณคณะกรรมการจัดกิจกรรมคณะครูนักเรียนที่ได้เข้าร่วมในโครงการค่ะ สืบเนื่องมาจากทางด้านรัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติความปลอดภัยทางถนนรวมถึงการลดอัตราการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเพื่อสร้างจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจรรวมไปถึงการป้องกันอุบัติเหตุภายในโรงเรียนเสริมสร้างทักษะคิดการเอาชีวิตรอดบนถนนกระตุ้นให้เกิดความตระหนักและเป็นตัวอย่างที่ดีมีวินัยปฏิบัติตามกฎจราจรรวมถึงการส่งเสริมให้มีความรู้ทางด้านกฎหมายจราจรสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุให้ลดน้อยลงตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนและวินัยจราจรให้เด็กๆได้มีทักษะในการเอาชีวิตรอดบนท้องถนนเกิดความตระหนักและเป็นตัวอย่างที่ดีมีวินัยปฏิบัติตามกฎจราจรรวมถึงส่งเสริมให้มีความรู้ด้านกฎหมายจราจรและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุทางท้องถนน สำหรับการฝึกอบรมประกอบไปด้วยการบรรยายการสาธิตและฝึกปฏิบัติโดยได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรที่ผ่านการอบรมหลักสูตรเป็นวิทยากรมืออาชีพเพื่อมาจัดการความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ